สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Auto Ace ช่องที่นำเสนอข้อมูลและรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจสำหรับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า รถกระบะสมรรถนะสูงที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในขณะนี้ ภาพของ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า ขณะขับขี่บนทางวิบาก Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการออกแบบที่ดุดันและทรงพลัง โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีตัวอักษร FORD ขนาดใหญ่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความพร้อมในการลุยทุกสภาพถนน ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ที่มาพร้อมระบบปรับระดับแสงอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืน ภาพภายในห้องโดยสารของ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ว และหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสอง นิ้วที่รองรับระบบซิงค์เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน ซี เอ ช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างง่ายดายเบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการขับขี่แบบออฟโรด โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเบาะนั่งของเครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกมั่นคงในทุกการเดินทาง ภาพเครื่องยนต์และระบบกันสะเทือนของ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า ในด้านสมรรถนะ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก Twin Turbo EcoBoost ที่ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยห้า แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เต็มเวลานอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือน Fox ที เอ็ม สองจุดห้า Inline Valve ที่ปรับการทำงานได้ถึง ห้าร้อย ครั้งต่อวินาที ช่วยให้การขับขี่บนทางวิบากเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นใจ ภาพ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า ขณะขับขี่ในสภาพถนนต่างๆ เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนที่หลากหลาย Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง เจ็ด โหมดได้แก่ Eco Normal Sport Slippery Mud Rut Rock Crawl และ Baja ซึ่งโหมด Baja ถูกออกแบบมาเพื่อการขับขี่ความเร็วสูงบนทางวิบากโดยเฉพาะ ภาพล้อและยางของ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วหุ้มด้วยยาง บี เอฟ Goodrich เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน All Terrain เค โอ สอง เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนขนาดเศษ สองร้อยแปดสิบห้าส่วนเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ช่วยเพิ่มความสามารถในการยึดเกาะถนนและความทนทานต่อสภาพถนนที่ท้าทาย ภาพระบบความปลอดภัยของ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า ด้านความปลอดภัย Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับความเร็วได้ และระบบกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ภาพ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า ในมุมต่างๆ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้า แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถกระบะสมรรถนะสูงที่มาพร้อมเทคโนโลยีและความปลอดภัยครบครัน เสียงดนตรีปิดท้าย และนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบห้า ที่เราได้นำมาเสนอในวันนี้หากคุณผู้ชมสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อโชว์รูม Ford ใกล้บ้านท่านได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Auto S สวัสดีครับ